แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 26 นะคะกรกฎาคม 2565 ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่เขาชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะพี่น้องค่ะนะมันอาจจะไม่ตรงกับพี่น้องบางท่านนะป้าหมอก็ต้องขออภัยเพราะว่าเราทำนายโดยรวมนะคะใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะก่อนที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะ199ก็ทักนะคะ ID Line มาก็แล้วกันนะคะและก็ใครต้องการเข้านะคะแนวทางกลุ่มตัวเลขนะคะรัฐบาลของคุณป้าแดงนะคะ ID Line @VIPP99 ได้เลยนะคะใครยังไม่มีเลขในใจนะคะโอ้ยยังอีกสัปดาห์เดียวแล้วนะคะพี่น้องค่ะนะเร็วมากนะจะสิ้นเดือนแล้วพี่น้องก็เข้าไปดูแนวทางตัวเลขนำโชคนะคะได้เลยค่ะพี่น้องค่ะเนาะใครยังไม่เข้าก็เชิญเลยค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลานะคะเรามาดูกันนะทำนายดวงโดยรวมนะคะของพี่น้องทั้ง8วันเกิดมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ ขออนุญาตจับให้แทนนะคะพี่น้องค่ะนะเข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจกันหน่อยนะคะหาเสียงกันทุกวันเนาะคนละ1ไลค์1แชร์นะคะติดตามด้วยนะคะพี่น้องคะติดตามด้วยโอเคพี่น้องวันอาทิตย์มาละนะคะในวันพรุ่งนี้ได้เงินน่ะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะสวยมากเลยนะคะสำหรับไพ่แบบนี้เนี่ยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะใครฝืดเงินอยู่หรือรอเงินอยู่ในวันพรุ่งนี้มีเงินสดๆเข้ามานะคะพี่น้องจ๋านะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันอาทิตย์เป็นอย่างดีเลยค่ะเนาะในวันพรุ่งนี้แต่หลายท่านก็ยังคงทำงานลุยๆนะคะพร้อมกับความเหน็ดเหนื่อยปัญหาอุปสรรคมีแต่ว่าเอาไหวเอาอยู่เอารอดนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ก็ถือว่ายังคงเป็นไพ่ดีอยู่เหมือนเดิมค่ะพี่น้องจ๋าเนาะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอาทิตย์ท่านไหนที่จิตตกอยู่ตอนนี้ตื่นนะคะแล้วก็เตรียมรับนะคะข่าวดีเงินสดๆเข้ามือค่ะนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ โอเคนะคะและก็มาดูนะคะแนวทางตัวเลขในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคของพี่น้องวันอาทิตย์เขาบอกว่ามาจากเซนส์พิเศษแรงๆของพี่น้องวันอาทิตย์เองนะคะขึ้นราชินีพระจันทร์นะคะเราจะมีนะคะเขาเรียกว่าสัมผัสที่6อ่ะว่างั้นนะพูดสัมผัสที่6เลยก็คือในลักษณะของลางแม่นๆเกี่ยวกับเลขนำโชคนั่นเองค่ะจ้าพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะในวันพรุ่งนี้ แล้วก็เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรจ๊ะมีเลขนะคะมีเลข2947ค่ะ2947ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะ พี่น้องวันจันทร์ นะพี่น้องวันจันทร์ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะตัวตนก็เกิดความอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะพบทางออกทางสว่างนะน่ามีปัญหาเรื่องอะไรอยู่นะตอนนี้เรื่องเงินเหลอก็มีเงินหมุนเข้ามานะคะแต่ว่ายังไงแล้วพี่น้องวันจันทร์ก็อย่าจิตตกคิดย้อนหลังนะคะเงินหมุนเข้ามามีภาระมีรายจ่ายก็ต้องใช้ไปค่ะพี่น้องค่ะนะหมดหาใหม่นะคะแต่ไพ่ในลักษณะแบบนี้เนี่ยพี่น้องค่ะนะยังไงแล้วเนี่ยปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้จัดการได้นะคะจัดการได้นะเพราะว่าไพ่ The Sun นะคะ The Sun ก็คือไพ่ทางออกนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะทุกเรื่องเลยนะไม่ว่างานเงินหรือความรักความสัมพันธ์ก็แล้วแต่ฉะนั้นแล้วพี่น้องวันจันทร์นะคะอย่าจิตตกนะคะนอนคืนนี้นอนให้หลับค่ะโอเคค่ะและก็นะคะดูว่าแนวทางเลขนำโชคมาจากไหนก็มาจากเลขประจำตัวของพี่น้องวันจันทร์เองค่ะนะเกี่ยวเนื่องกันนะหมายถึงว่าเลขที่ติดตัวเรานะคะจะเป็นเลขอายุหรือเลข รหัส ATM หรืออย่างไรนี่แหละค่ะเป็นไกด์ไลน์เนาะและเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะในวันพรุ่งนี้คะก็มีเลข3192ค่ะ3192ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันอังคาร รู้สึกว่าเบื่อเนาะเซ็งๆนะคะพี่น้องค่ะนะวัน <laughs> นะบางวันก็เซ็งเนี่ยเซ็งเป็ดเลยนะคะแต่ว่าพี่น้องวันอังคารค่ะในวันพรุ่งนี้นั้นเนี่ยพี่น้องต้องระมัดระวังนะคะบริวารจะทิ้งภาระนะคะไว้ให้กับพี่น้องวันอังคารละค่ะเรื่องใดเรื่องหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะหรือว่าก่อนหน้านี้เกิดขึ้นแล้ว ก็ไม่เป็นไรค่ะนะเราก็รับ เขาเรียกว่ารับดาบแทนไปแก้ไขให้มันเสร็จสิ้นไปนะจะได้ไม่มีพันธะกันอีกหรืออย่างไรเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเงินเรื่องงานก็แล้วแต่แต่ในวันพรุ่งนี้ใครที่ยังไม่เกิดก็ระมัดระวังนะคะมีบริวารทิ้งภาระไว้ให้นะเรื่องใดเรื่องหนึ่งสร้างความเดือดร้อนนะคะส่วนในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะหรือในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือใครที่เป็นนายหน้าขายที่ดินนะคะนี่อย่างนี้ก็มีคำตอบเข้ามานะคะและระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะนอนนิ่งนิ่งแล้วก็นิ่งเนี่ยอย่างนี้นะคะพักผ่อนพักร่างบ้างนะคะนี่เอาเป็นแบบนี้กันนะคะพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ เรื่องของทรัพย์สินที่ดินนะคะหรือในลักษณะของมรดกหรือเป็นนายหน้าขายที่ดินเนี่ยเขาบอกว่าได้คำตอบแต่เราต้องรอไปอีกระยะหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะนะต้องรอไปอีกระยะหนึ่งแต่คิดว่าน่าจะสำเร็จอยู่ค่ะนะคะพี่น้องวันอังคาร และมาดูนะคะเลขนำโชคมาจากไหนนะเขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่มีคนยัดเยียดให้เนี่ยไหนนะคะ อย่างเช่นเหมือนกับว่าเราเดินไป นะคะและมีคนนะคะส่งลอตเตอรี่ให้เราและเราไม่อยากซื้ออย่างนี้ต้องซื้อไว้นะคะพี่น้องคะเลขนั้นแหละจะเป็นเลขนำโชคให้กับพี่น้องวันอังคารนี่ยกตัวอย่างง่ายๆเนาะแล้วก็บอกว่าเป็นตัวเลขที่เรา ได้มาจากผู้อื่นนะมีคนบอกว่าเลขนี้พี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้มีโชคนะนี่ดีนะเลขเด่นนะเอาว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องคะนะเป็นไกด์ไลน์ค่ะนะโอเคและก็เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข45และก็10 45และก็10ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะ คราวนี้มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะทำนายโดยรวมค่ะพุธกลางวันนะพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้ติดดาบนะคะพี่น้องค่ะนะอึดอัดลังเลสงสัยจะเดินทางดีไหมเกี่ยวกับเดินทางด้วยนะคะ เดินทางนะคะหรือว่าไม่เดินหรือว่าเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานดีไหมอย่างไรนะคะมีในลักษณะเรื่องการงานมากกว่ามีการตัดสินใจในเรื่องของหน้าที่การงานอะว่าอย่างนั้นนะคะ หรือจะขยับขยายในส่วนของกิจการดีไหมนะฉะนั้นแล้วนะสองดาบก็คือเป็นการลังเลสงสัยนะ ก็แนะนำพี่น้องวันพุธกลางวันว่าเราต้องเลือกนะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดค่ะพี่น้องค่ะนะหนึ่งอย่างสองอย่างนั้นอันไหนดีที่สุดก็เลือกอันนั้นเลยค่ะพี่น้องค่ะนะในวันพรุ่งนี้มีเกณฑ์เดินทางจริงๆด้วยและยังคงทำงานลุยๆหนักๆนะคะพี่น้องค่ะแต่เอาไหวเอาอยู่เอารอดแน่นอนสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้นะคะ นะโอเคอย่าจิตตกค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็เลขหน้าไพ่โทษนะคะเลขนำโชคมาจากไหนในวันพรุ่งนี้เขาบอกว่ามาจากการทำบุญให้ทานก่อนหน้านี้ของพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะใกล้ลายเดียวค่ะและก็เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข2 0นะคะแล้วก็7 1 2 0 7 1ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันคะในวันพรุ่งนี้ นะก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีโชคมีลาภเข้ามือหนักๆนะคะโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องมรดกทรัพย์สินโชคดีในเรื่องของการงานเนาะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะดีทั้งหมดเลยค่ะนะแต่ว่าในวันพรุ่งนี้มีความรู้สึกว่าอาจจะออกเดินทางแล้วไม่อยากไปนะคะหรือไปรับตำแหน่งงานก็ได้หรือไปทำงานนอกสถานที่ก็ได้นะคะหรือจะต้องจากบ้านเกิดจากคนรักก็ได้เนี่ยอย่างนี้ก็อย่างที่ว่านะคะเราไปในสิ่งที่มีความมั่นคงเจริญรุ่งเรืองนะคะไม่ต้องไปกังวลนะคะนี่ถือว่าพี่น้องวันพุธกลางคืนดีหมดเลยนะคะในวันพรุ่งนี้นะโอเคค่ะและเลขนะคะนำโชคมาจากไหนในวันพรุ่งนี้ก็มาจากที่อยู่อาศัยของเราค่ะพี่น้องค่ะนะ โอเคและก็เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมี14นะคะและก็58ค่ะ1458ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นก่อนหน้านี้อาจจะไปโรงพยาบาลนะคะหรือ พาใครไปโรงพยาบาลก็ได้นะคะและในวันพรุ่งนี้ก็น่าจะหมอนัดเนาะสำหรับบางท่านเนี่ยนะคะหรือไปโรงพยาบาลนะคะนี่ในลักษณะแบบนี้หรือมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่พี่น้องค่ะมันจบแล้วนะคะแล้วก็เริ่มในสิ่งใหม่ๆนะคะนี่อย่างนี้นะเรื่องงานยังเด่นอยู่ยังโอเคอยู่นะคะแต่ว่ามีในลักษณะของหนึ่งสุขภาพต้องระมัดระวังยังคงมีนะคะสุขภาพ โรคเก่านะคะโรคเก่านะอาจจะกำเริบและเราอาจจะไม่ไปตามหมอนัดไม่ได้นะคะถ้าเป็นแบบนี้นะไม่งั้นและมันยังแอบอยู่ว่างั้นนะเกี่ยวกับโรคประจำตัวของเรานะคะรักษาให้หายซะนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีแต่ว่ามีบางเรื่องปิดบังซ่อนเร้นนะ เรื่องที่เราอยากจะแก้ปัญหาด้วยตนเองแต่ในบางครั้งเรา ไม่อยากเราไม่อยากที่จะบอกกับใครนะคะเนาะแต่ว่าในบางครั้งเราแก้ไม่ไหวคนเดียวเนี่ยเราก็ต้องปรึกษานะคะพี่น้องจ๋านะปรึกษาคนรักนะคนในครอบครัวหรืออย่างไรเนี่ยค่ะให้ช่วยเนาะนี่อย่างนี้นะแสดงว่ามีปิดบังซ่อนเร้นนะคะบางเรื่องเนี่ยดูว่ามันจะหนักๆนะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินไม่ได้นะคะพี่น้องขานะคนเดียวนี่แย่เลยนะคะพี่น้องนะอันนี้แนะนำค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีถ้าเป็นกรณีอย่างที่ว่าเนี่ยนะคะ และก็เลข ประจำ เลขนำโชคมาจากไหนเนี่ยเขาบอกว่ามาจากส่วนที่เราเกี่ยวข้องอ่ะสมมติใครก็แล้วแต่นะคะที่ไป โรงพยาบาลไปเฝ้าไข้นะคะอันนั้นก็มีตัวเลขเนี่ยนะตัวเลขบริเวณนั้นเลยค่ะก็จะนำโชคลาภให้กับพี่น้องวันพฤหัสบดีหรือนะคะเป็นตัวเลขที่อาจจะ เป็นเลขนะคะ บริวารนะคะของเราเป็นคนรักเนี่ยเขาอาจจะไปสวรรค์ก่อนหน้านี้เป็นเลขอายุท่านก็ได้นะคะพี่น้องคะนะอันนี้เป็นไกด์ไลน์เนาะเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะมันอาจจะไม่เป๊ะนะคะพี่น้องนะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข1 3 6นะคะและก็7ค่ะ1 3 6 7ค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันศุกร์นั้นเนี่ยนะคะ ก็เริ่มที่จะโอเคนะคะพี่น้องขานะ พบในลักษณะของกัลยาณมิตรที่ดีพบคู่แท้พบคนรักนะคนสนับสนุนลูกค้านะคะใครที่เปิดกิจการก็มีลูกค้ามาอุดหนุนเรานี่อย่างนี้ได้ด้วยนะคะนี่นะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะนี่อย่างนี้นะและก็มีความรู้สึกว่ายังคงมีการวิตกกังวลครุ่นคิดในบางเรื่องนะคะพี่น้องขานะ เกี่ยวกับเรื่องของ นะคะการงานก็แล้วแต่นะการเงินก็แล้วแต่นะคะพี่น้องขาต้องรอนะคะทุกอย่างจะดีขึ้นแน่นอนจ้าพี่น้องวันศุกร์อย่าหมกมุ่นครุ่นคิดนะคะจิตตกนี่อย่างนี้นะคะ นี่นะทุกอย่างเนี่ยไพ่ดีหมดเลยเนาะแต่ว่าตัวที่ทักมาเนี่ยบอกว่าคุณยังมี เขาเรียกว่าความกังวลลึกๆอยู่นะคะในบางเรื่องนะฉะนั้นแล้วให้เรากระจัดตรงนี้ออกไปนะคะพี่น้องวันศุกร์นะทุกอย่างก็จะดีนะคะโอเค เลขนำโชคมาจากไหนก็มาจากคู่รักเกี่ยวข้องกับคนรักบริวารคนรักของเรานะคะพี่น้องวันศุกร์ค่ะในวันพรุ่งนี้ระวังเลขเบิ้ลด้วยนะคะ เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข32นะคะและก็17 32 17ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะน้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันเสาร์นะคะในวันพรุ่งนี้ก็ยังคงทำงานลุยๆภาระงานหนักๆบางท่านก็ศึกษาหาความรู้ใส่ตนเองอบรมนะบางท่านก็ปฏิบัติธรรมทำบุญให้ทานถือเป็นไพ่ดีหมดเลยและมีบริวารผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะนี่แล้วก็เจอคน ที่มีความรู้สึกว่าถูกใจด้วยนะคะนี่นะคะนี่อารมณ์ความรู้สึกว่า in love in love คือพี่น้องวันเสาร์นะคะนี่อย่างนี้นะใครที่น้อยๆกับคนรักอยู่ก็อาจจะมีการคืนดีกันนะสำหรับ The Lover นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันพรุ่งนี้ไม่รู้จะทำนายให้ไม่ดีได้ยังไงต้องทำนายดีหมดเลยนะคะพี่น้องค่ะนะทุกเรื่องเลยไม่ว่างานเงินบริวารนะคะความรักความสัมพันธ์นะคะพี่น้องวันเสาร์ก็ถือว่าดี1วันเลยในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องค่ะค่ะแล้วก็เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่อาจจะมาจากการเดินทางของเราก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะหรือมีคนส่งข่าวตัวเลขนำโชคในวันพรุ่งนี้นะคะให้กับพี่น้องวันเสาร์ก็ได้นะคะว่าอย่างนั้นค่ะ เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะในวันพรุ่งนี้มีเลข28นะคะแล้วก็56ค่ะ28 56ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะค่ะป้าหมออวยพรนะคะให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดเนาะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะนะคะและก็เฮงเฮงนะคะมีโชคลาภค่ะในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ